สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ตอคอนโดนางฟ้าที่ข้อยตัดไว้แล้วนะ ตัดข้อยตัดไว้ตั้งแต่วันที่สี่ วันที่สี่เดือนสอง ตอนที่ข้อยตัดน่ะมันมันเป็น มันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นแทงยาวๆไปเลย เออ แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ บัดนี้ พอข้อยตัดออกแล้วเนี่ย มันสิขึ้นเบิ่งเด้อ อันนี้ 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 อันนี้มันสิขึ้น ต้นนี้มันสิขึ้น ข้อยเห็นมันขึ้นสามตุ่ม หนึ่ง สอง สาม สามตุ่ม ต้นเนี้ยนะ มันจะขึ้นสามตุ่ม อืม มันน่าจะขึ้นสามตุ่ม ต้นนี้ อีกต้นหนึ่งมันก็ขึ้น ขึ้นสามตุ่มคือกันแหม นะ มันขึ้นสามตุ่มคือกัน สามหรือสี่ฮะ ทางพุ่น ทางผิด ทาง ทางนี่บ่มี ใช่ปะ ไม่แน่นนะ ขึ้นสามตุ่มคือกัน ก็ได้ต่อละ ถ้า มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เราก็สิได้ ต่อละ สามต้น ได้กำไรเด้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งม้วนที่ ข้อยตัดไว้อั่น ก็เดี๋ยวยังบ่ทันไปเบิ่งดีกว่า เอาไว้หันซะก่อน เอาไว้เฮ็ดคลิปหน้าดีกว่า เดี๋ยวคลิปนี้กะให้เบิ่งแค่นี้ก่อน คลิปนี้กะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ